พี่นี่อยู่ที่ <Hands Sugar> <cil Merkel hacerlo> <smir> <phải Ursula uno> จะเปลี ion, ่ยนจะเปลี่ยนเพลงาลองอีกเพลงหนึงสีชัดพยุงสีชัดอะไรนะสีอุปกรณ์บรอยอ้เนี่ยมากาก่อนอันนี้ก็สีแสดสีแสดนีนเียกันสีชัด สีแชทเอาอาษาภาษาง่ายๆสีแชทยกกับสีแชทก่าคื้นเกาสีแชทบับื้เกาครือพูเบาผูเบาแยกกับไล่แชทไล่เฟรกับพื้นเกาเปล่ยนสเป็น่นแปลกๆไปแปลีเปลี่ยนสีแชทใหม่แต่่าเอาความดีสิองเกิดปฏิบฝากไ้นะครับที่มุดงาของเราเลยครับกัเพื้นถึกเอ็มร้อยห0้าสิหน้าเลยแม่ฟ้าสีเหลืองสดดั้งเดิมสี่สิบปีที่คองเทพี่น้องอยู่ในราคาคงเดิม สำคัีในโซนค,คือตอนนี้มีโปรพิเศษ,ษโปรษษษพริเศษเป็นไรโปรนี่<อ>ทุกหนึ่งชั่วโมงถ้าไปไปไม่บอกเอ้าไปนีไป่ไปแอดไล,ลน์นะครับแอดไลน์เสร็จก็จะมีเอ่อเียงก,ก่อนรหัสใต้ฝารหัสใต้ฝารหัสใต้ฝาพอคอท่านรหัสรหัสใต้ฝาท่ากนก็ส่งไปที่แอดไลน์ส่งไปเรียนพอส่งไปปุ๊บท่ักคนบนกระสีไลตัวเด็ตึ๊อคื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 อเขาตู้เพอเขาตู้ควบคุมตมีการจัดทุกหนึ่งชั่วโมงแจกชั่วโมงละหนึ่งหมื่นบาทสำหรับวัานหัวหอกพิเศษสุด หนึ่งแบาทพิเศษสุดรางวัลใหญ่หนึ่งบาทอุ้งอิงไปไปไปอไปเลยเนี่ท่าพระฉานั้นพี่้องเขาติดมอสกันเลยนะครับแวะไปที่พูดงานของเรานะครับเก็บร้อยห้ิและวันนี้นำผู่เดือมมาแจกกันท่ดืฟรีทุกคืนคืนละสองพันขวดใช่หมดแล้วหมดเลยเปิดฟ้าให้พวมเราร่อยใชเยห้อมบริการกอาตอนสวยเป็นผู้ทันแขกสีชดแวะไปนะพี่้องอแวะไปเลยคับหน่งเก็ร้อยห้ อเ,เอาเป็นอาจารย์สีด้วยนสะีแขกปกต,ติเตาเสื้อคี้ิไม่ใช่นายฝั่งนี้นะจังเดี๋ยวองคิจะไปนั่งขายเสื้อแล้วแจก <c oughs> อะไเซ็นฟรีอะฟรังหน่อยมาหลงมากเอ้ยเดี๋ยวพรังนอยสักเช็คจ็กเพ่งหนึ่งอ